รัสเซียตอบโต้ด้วยการเคลื่อนไหวที่น่าตกใจจากมอสโก รัสเซียได้ดำเนินการซ้อมรบนิวเคลียร์ตอกย้ำระบบวันสิ้นโลกมือตายอันน่าสะพรึงกลัวซึ่งเป็นนกลไกที่สามารถยิงนิวเคลียร์ได้โดยอัตโนมัติหากหน่วยบัญชาการสูงสุดถูกทำลายนี่เป็นหนึ่งในการซ้อมรบนิวเคลียร์ครั้งใหญ่กว่า 18 ครั้งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาคำถามสำคัญคืออะไรอยู่เบื้องหลังจังหวะเวลานี้ Burevestnik อาวุธมหาปลัยร่อนถล่มได้ทั่วโลกขีปนาวุธพลังงานนิวเคลียร์แรกสุดของรัสเซีย
Мы подтвердили надежность ядерного щита России, стратегические силы способны обеспечить национальную безопасность Российской Федерации и союзного государства в полном объеме. И
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งท่านผู้
связи факт Burevestnik,
ฟังครับนับเวลาปัจจุบันเมื่อกว่า1ชั่วโมงที่ผ่านมา
соответственно, военного искусства, современность наших
ดูเหมือนว่ายูเครนเนี่ยแหละครับกำลังดำเนินการโจมตีอย่างเข้มข้นนะครับมีกองทัพโดรนของยูเครนบินไปโจมตีภูมิภาคต่างๆของรัสเซียตามภาพกราฟิกที่เรานำเสนอขณะเดียวกันมีรายงานนะครับว่ากรุงมอสโกตอนนี้เมืองหลวงของรัสเซียนี่แหละครับมีรายงานเกี่ยวกับโดรนและก็การแจ้งเตือนของโดรนยูเครนในย่านเวนิโกรอดนะครับคูบินกานะครับบรอชนีนะครับซึ่งก็จะอยู่ทางด้านตะวันตกและก็ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองหลวงนะครับขณะเดียวกันมันก็มีรายงานภาพของหน่วยต่อต้านโดรนของรัสเซียนี่นะครับที่ประจำการอยู่ในพื้นที่โดยรอบกรุงเคมลินมันกลายเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับว่าตอนนี้กลางเมืองหลวงของรัสเซียกรุงเคมลินนี่แหละครับมันกำลังถูกคุกคามด้วยโดรนของยูเครนมีรายงานนะครับว่าสามารถยิงโดรนตกไปแล้ว
сил.
21 ลำนับเวลาที่เรากำลังทำคลิปนำเสนออยู่ช่วงเกิดขึ้นเมื่อเวลา 6 นาฬิกาของวันนี้นี่นะครับตามเวลาประเทศไทยท่านผู้ฟังครับดูเหมือนว่าหลังจากเป้าหมายการขัดขวางความช่วยเหลือนะครับของทรัมป์ต่อยูเครนจากการถูกนี่เลยครับถูกหลอกเป็นครั้งที่3นะครับของจากปูตินซึ่งมันสำเร็จอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการที่ เคมลินนี่นะครับคาดหมายนะครับว่าทรัมป์นี่นะครับจะตัดสินใจยอมจำนนยกพื้นที่ดอนบาสนะครับหลังจากการพูดคุยโทรศัพท์กับปูติน หลังการพูดคุยทางโทรศัพท์ระหว่างทรัมป์และปูตินเมื่อ1สัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่รัสเซียมั่นใจนะครับว่าประธานาธิบดีของทรัมป์นี่แหละครับจะตกลงตามเงื่อนไขข้อเรียกร้องของมอสโก ที่ให้เคียฟนี่เลยครับถอนทหารออกจากพื้นที่ดอนบาสทั้งที่พื้นที่ที่ยังไม่ถูกยึดครองและยกดินแดนทั้งแคว้นนี่เลยครับให้ทั้งหมดอย่างไรก็ตามภาพที่ทางฝั่งรัสเซียคิดว่ามันจะได้รับการตอบสนองจากทรัมป์เนี่ยครับดูเหมือนกลายเป็นภาพลวงตาเพราะว่าภาพนั้นมันถูกทำลายในวันรุ่งขึ้นหลังจากที่ทรัมป์ พูดคุยกับประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะครับสนับสนุนการหยุดยิงในแนวหน้าปัจจุบันนะครับซึ่งไม่ใช่ทั้งหมดซึ่งเป็นแนวคิดที่รัสเซียปฏิเสธมาตั้งแต่การประชุมสุดยอดที่阿拉สกาแล้วต่อมาในวันจันทร์นี่เลยครับลาฟรอฟได้มีการย้ำถึงความไม่เห็นด้วยระหว่างการโทรศัพท์หารือกับมาโก รูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศของอเมริกามันกลายเป็นคนตัดสินใจสำคัญและนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการยุติการประชุมสุดยอดระหว่างทรัมป์และปูตินที่เกิดขึ้นที่บูดาเปสต์ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือทรัมป์ต้องการให้ยุติสงครามและกำหนดที่ดินแดนปัจจุบันเป็นพื้นที่สิ้นสุดของการยึดพื้นที่ยึดครองแต่ดูเหมือนว่าปูตินต้องการยึดดอนบาสทั้งหมดเพราะนั้นการยึดดอนบาสได้ทั้งหมดมันอาจจะกลายเป็นหายนะที่สามารถไปถึงเมืองหลวงได้รวมถึงเมืองอื่นๆด้วยอาจจะมีข้อเรียกร้องตามมาอีกมากมายมันกลายเป็นทำให้ทรัมป์นี่แหละครับมองเห็นว่าไม่มีประโยชน์ที่จะพูดคุยเพราะว่าปูตินยังต้องการยึดพื้นที่ทั้งหมดขณะที่ทรัมป์ต้องการให้ยึดพื้นที่ในสถานการณ์ปัจจุบันไม่ใช่ยึดพื้นที่ทั้งแคว้นมันก็เลยกลายเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้การไม่ลงรอยการไม่เห็นข้อตกลงที่มันจะเกิดขึ้นเหมือนกันนี่แหละครับมันทำให้ไปสู่การยุติการพูดคุยที่บูดาเปสต์ ซึ่งรัสเซียก็ตอบโต้ด้วยการเคลื่อนไหวที่น่าตกใจในเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์รัสเซียได้ดำเนินการซ้อมรบนิวเคลียร์ตอกย้ำวันสิ้นโลกท่านผู้ฟังครับอาวุธนิวเคลียร์ที่ถือว่าเป็นอาวุธลับอาวุธสำคัญของรัสเซียนั่นก็คืออาวุธนิวเคลียร์วันสิ้นโลกเพราะว่ามันเป็นกลไกที่สามารถยิงนิวเคลียร์ได้โดยอัตโนมัติจากหน่วยบัญชาการสูงสุดถ้าเผื่อถูกทำลายเรียกได้ว่ามันจะทำงานได้เองโดยอัตโนมัติถ้าเผื่อศูนย์บัญชาการไม่มีการตอบสนองในช่วงเวลาที่กำหนดนี่เป็นหนึ่งในการซ้อมรบนิวเคลียร์ครั้งใหญ่กว่า 18 ครั้งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาคำถามสำคัญก็คืออะไรที่มันอยู่เบื้องหลังจังหวะเวลานี้และสุดท้ายความลับมันก็ถูกเปิดเผยครับท่านผู้ชมครับ โดยรัสเซียอ้างว่าได้ทำการทดสอบขีปนาวุธล่อนแบบใหม่ที่เชื่อมโยงกับนิวเคลียร์ที่ชื่อว่า Burevestnik เมื่อวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งมันเกิดขึ้นกับการพร้อมซ้อมรบหลายๆรูปแบบการซ้อมรบนิวเคลียร์ไตรภาคีเกราซิมอฟกล่าวว่าขีปนาวุธดังกล่าวบินได้ไกล 14,000 กิโลเมตรและแสดงเห็นว่าสามารถหลบเลี่ยงระบบป้องกันภัยอากาศได้ความหมายก็คือมันสามารถร่อนไปตามภูมิประเทศได้อารมณ์มันก็จะเหมือนโทมาฮอคของทางฝั่งอเมริกาปูตินกล่าวว่ากองกำลังรัสเซียทรงพลังที่สุดในโลกและกล่าวว่ารัสเซียจะพัฒนาขีดความสามารถเชิงยุทธศาสตร์ต่อไปขีปนาวุธ Burevestnik จัดอยู่ในประเภทขีปนาวุธพลังงานนิวเคลียร์มีพิสัยการยิงที่แทบจะไร้พิกัดเพราะว่าเครื่องยนต์ถูกส่งต่อพลังงานด้วยพลังงานนิวเคลียร์การทดสอบขีปนาวุธนี้สร้างความกังวลให้กับนาโต้หลายครั้งเนื่องจากความเสี่ยงที่อาจเกิดการปนเปื้อนของสารกัมมันตรังสีและตอนนี้อเมริกาก็ส่งจมูกดมกลิ่นสารกัมมันตรังสีขึ้นไปลาดตระเวนนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่แถบทะเลดำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Burevestnik ซึ่งนาโต้ขนานนามว่าสกายฟอร์นี่แหละครับมีพิสัยการบินแทบที่จะไร้ขีดจำกัดสามารถบินล่อนได้นานหลายเดือนนะครับขีปนาวุธชนิดนี้ถูกสร้างขึ้นโดยขึ้นมาให้ไม่สามารถหยุดยั้งได้บินต่ำและหลบหลีกการโจมตีจากข้าศึกได้จากระบบป้องกันของทางฝั่งชาติตะวันตกนี่แหละครับอานุภาพทำลายล้างของมันมหาศาลโดยมีหัวรบนิวเคลียร์ประมาณ1เมกะตันขีปนาวุธชนิดนี้กำเนิดขึ้นจากการถอนตัวของสนธิสัญญาระหว่างอเมริกาและรัสเซียเมื่อปี 2001 มีแผนเข้าประจำการภายในปี 2027 ก็คือเกือบไม่ถึง 2 ปีจากนี้ไปนะครับและซึ่งจากการทดสอบครั้งความสำเร็จในการทดสอบครั้งนี้นี่นะครับ นอกจากนี้มันยังมีรายงานนะครับว่ารัสเซียได้สั่งซื้อขีปนาวุธล่อนคาลิบชุดพิเศษพร้อมติดหัวรบนิวเคลียร์ซึ่งมันก็จะกลายเป็นอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีสัญญาจัดซื้อจัดหาขีปนาวุธล่อน56ลูกแบบพิเศษพร้อมหัวรบพิเศษนี่แหละครับจะแล้วเสร็จในปี 2026 ขีปนาวุธเหล่านี้ถูกนำไปใช้งานบนเรือฟริเกตเรือคอร์เวตเรือขีปนาวุธขนาดเล็กและเรือดำน้ำของรัสเซียซึ่งขีปนาวุธคาลิบชนิดนี้นี่นะครับมันก็ใช้ถูกยิงเป็นปกติเป็นประจำโดยกองเรือในทะเลดำของรัสเซียในโนโวรัสซิสขีปนาวุธชนิดนี้มีระบบนำวิถีด้วยแรงเฉื่อยดาวเทียมบินในระดับต่ำทำให้ระบบป้องกันจัดการได้ยากมีระยะทำการ 1,500 ถึง 2,500 กิโลเมตรซึ่งมันพร้อมจะเป็นคุกคามภัยคุกคามต่ออเมริกาถ้ามันติดอยู่ในเรือดำน้ำแล้วไปโผล่ใกล้ๆในระยะยิงที่อเมริกาเช่นแถบละตินอเมริกาเวเนซุเอลาเนี่ยแหละครับเพราะว่าปูตินก็ขู่มาแล้วนะครับว่าถ้าเผื่ออเมริกาส่งโทมาฮอคให้ยูเครน รัสเซียก็จะส่งคาลิบนี่แหละครับอาจจะเป็นชนิดพิเศษหรือชนิดปกตินี่แหละครับให้กับทางเวเนซุเอลา ท่านผู้ชมครับวลาดิเมียร์ปูตินสัญญาว่าจะตอบโต้อย่างน่าทึ่งต่อการโจมตีรัสเซียด้วยขีปนาวุธโทมาฮอคหรือความพยายามอื่นใดที่จะโจมตีในด้านลึกของดินแดนของรัสเซียด้วยอาวุธพิสัยไกลความคิดเห็นของมิคาอิลโคคาลิโอนอฟนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านทหารอดีตนายทหารฝ่ายเสนาธิการทหารบกของรัสเซียเองเนี่ยแหละครับระบุนะครับว่าการตอบสนองที่น่าตกตะลึงถ้าเผื่อการโจมตีของกองทัพยูเครนนั้นมันอาจจะเกิดขึ้น3รูปแบบ3ขั้นตอนต่อจากนี้ไปอันที่1การโจมตีด้วยขีปนาวุธล่อนที่ยิงจากอากาศทางทะเลใส่บริษัทต่างๆที่ผลิตอาวุธในเขตยูเครนรวมถึงสมาชิกนาโต้โดยใช้กระสุนธรรมดาซึ่งปัจจุบันมันก็เกิดขึ้นอยู่แล้วแต่มันเกิดในพื้นที่ของยูเครนเท่านั้นยังไม่ได้โผล่ไปในประเทศนาโต้ระยะที่2การสาธิตการโจมตีด้วยนิวเคลียร์ในน่านน้ำมหาสมุทรทั่วโลกในน่านน้ำสากลที่ไม่มีคนอยู่อาศัยนั่นถือเป็นการภัยคุกคามเริ่มต้นในเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์ระยะที่3นี่เลยครับมันจะมีการโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีต่ออาคารรัฐบาลในกรุงเคียฟรวมถึงสำนักงานประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะครับกลุ่มอาคารกระทรวงกลาโหมทำลายโรงไฟฟ้าพลังน้ำอ่างเก็บน้ำดะนีโปรโดยใช้กระสุนนิวเคลียร์พิเศษการทำลายสะพานและทางรถไฟทั้งหมดข้ามแม่น้ำนีเปอร์นี่เป็นหนึ่งในการตอบสนองที่เป็นไปได้ต่อการขยายตัวความขัดแย้งด้วยอาวุธในยูเครนจากฝ่ายตะวันตกโดยเฉพาะการมาของโทมาฮอคสถานการณ์ที่มันอาจจะเดินทางไปถึงข้อ2ข้อ3ซึ่งตอนนี้ข้อ1มันดำเนินการอยู่แล้วอาวุธอย่างเช่นคาลิบที่มีการติดหัวรบพิเศษนี่แหละครับมันจะอยู่ในขั้นตอนที่2ที่3ถ้าเผื่อรัสเซียจะเปิดดำเนินการ ท่านผู้ฟังครับแต่ดูเหมือนว่าคู่ต่อสู้ที่มันไม่น่าเป็นไปได้นะครับที่จะกลายเป็นคู่ต่อสู้สำคัญที่กำลังจะทำให้ปูตินนั้นต้องอาจพังทลายจักรวรรดิของรัสเซียอาจล่มสลายไปนั่นก็คือเรื่องของเศรษฐกิจท่านผู้ฟังครับการบังคับหยุดยิงหรือว่าการที่รัสเซียต้องหยุดยิงตามความต้องการของทรัมป์นี่แหละครับมันจะทำให้เศรษฐกิจพังทลายอย่างรวดเร็วจากการคว่ำบาตรเพราะว่าไม่มีกิจกรรมที่จะใช้ในเรื่องของพลังงานเรื่องอาวุธต่างๆทหารต่างๆจะไปเก็บไว้ไหนเพราะว่าถ้าเผื่อหยุดยิงโดยกระทันหันเพราะนั้นสถานการณ์การหยุดยิงกระทันหันนี่แหละครับมันกลายเป็นหายนะเพราะว่าทหารที่ผ่านศึกมานี่แหละครับมันจะกลายเป็นตัวอันตรายเพราะฉะนั้นการทำสงครามต่อไปมันจึงเป็นแนวทางที่รัสเซียต้องดำเนินการการหยุดสงครามมันจะกลายเป็นหายนะที่มาคืบคลานได้ไวมากกว่าแต่ดูเหมือนว่าในเรื่องของการหยุดยิงและภัยคุกคามจากทางทหารมันอาจจะไม่รวดเร็วเท่ากับความเดือดร้อนเหตุการณ์ที่ไฟดับในมอสโกเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับการต่อแถวซื้อน้ำมันจำกัดไม่เกิน 10-20 ลิตรนี่แหละครับซึ่งเกิดขึ้นจากการโจมตีของโดรนอย่างต่อเนื่องมันกำลังเป็นภัยร้ายแรงแต่ที่อาจจะเป็นไปได้มากก็คือการที่ปูตินแหละครับ อายุเขาเยอะนะครับอายุเยอะแล้วเพราะนั้นภัยคุกคามที่เกิดจากสังขารนี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่กำลังทำให้ธรรมชาติเป็นตัวกระทันหันที่จะทำให้กำจัดเขาตามอายุขัยซึ่งไม่มีใครคาดเดานะครับว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ปูตินดูเหมือนว่าตอนนี้อาจถูกรัฐประหารด้วยรัฐบาลอ่อนแอซึ่งก็เป็นภัยคุกคามอย่างหนึ่งที่ตอนนี้เริ่มมีกระแสข่าวมีการโหมกระพือข่าวมากขึ้นโดยสื่ออย่าง The Telegraph นี่แหละครับรายงานนะครับว่าความอ่อนแอของระบอบปูตินรวมถึงความเดือดร้อนของประชาชนมันอาจมีกำลังทหารกลุ่มหนึ่งนี่แหละครับกำลังจะทำการปฏิวัติมิคาอิล โคโดคอฟสกี้นะครับซึ่งปัจจุบันอาศัยอยู่ในลอนดอนและผู้เป็นผู้ที่ให้ความเห็นในเรื่องของลำดับการตอบโต้ของรัสเซียที่เรารายงานไปเมื่อสักครู่นี่นะครับเขาระบุนะครับว่า อาจคณะกรรมการ 22 คนนี่แหละครับกำลังจะเตรียมการรัฐประหารรัสเซียตามรายงานของหน่วยงานพิเศษคณะกรรมการที่จัดตั้งขึ้นเพื่อต่อต้านสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนถูกกล่าวหาว่าวางแผนยึดอำนาจด้วยความรุนแรงและล้มล้างระเบียบรัฐธรรมนูญในปัจจุบันของปูตินสื่ออย่างเทเลกราฟยังระบุนะครับว่านี่เป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกเปราะบางแบบใหม่ของปูตินท่ามกลางภัยเศรษฐกิจจากการพังทลายที่ตอนนี้มันแผ่ไปถึงประชาชนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ